สวัสดีครับคณะ Brother นายกสมาคมศิษย์เก่า นายกสมาคมผู้ปกครองและครู กรรมการสมาคมศิษย์เก่า กรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู คณะครู ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคน เราฟังภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมพูดภาษาไทยดีกว่า เพื่อว่าจะเป็นโอกาสที่ว่าทุกคนเข้าใจได้ในสิ่งที่ผมอยากที่จะถ่ายทอด วันนี้เป็นวันดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า MLP นี่บางคนเรียน 6 ปี ก็ได้อะไรไปเยอะ ส่วน SCP นั้นเรียนแค่ 3 ปี ก็สามารถที่จะออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดี เป็นที่พอใจของคณะ Brother และกรรมการบริหารของโรงเรียนทุกๆคนนะครับ และขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองด้วยที่บุตรหลานท่าน จบการศึกษาในระดับนี้ เราเคยมีแผนที่จะต่อระดับมัธยมปลายเป็น MLP แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของผู้อำนวยการมาตลอด จริงๆแล้วผู้อำนวยการศักดากิจเจริญก็รับนโยบายไปแล้ว แต่ท่านก็มาเสียชีวิตลงก็เลยติดขัด ไม่ได้ดำเนินต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอว่าจะมีผู้อำนวยการคนไหนที่จะโอเค โครงการนี้ถ้าให้ไฟเขียวมาทางวิชาการเขาก็จะดำเนินการ เพราะเราพร้อมสำหรับคณะครูจากต่างประเทศที่จะมาทำงาน แต่อย่างไรก็ตามมัธยมปลายนั้นไม่ใช่ว่าจะห่างเหินจากภาษาอังกฤษโดยครูต่างชาติอย่างสิ้นเชิง ก็มีครูต่างชาติที่ไปสอนภาษาอังกฤษมัธยมปลายในบางชั่วโมง โดยเฉพาะยิ่งวิชาเขียนวิชาพูดนะครับ เพื่อให้ความรู้ที่ต่อเนื่องที่สามารถจะเอาไปใช้ได้ในอนาคต บราเดอร์อยากจะบอกตรงนี้ว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นทักษะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องท่องหรือต้องมานั่งจดจำ เป็นทักษะ ทักษะก็เหมือนดนตรี เหมือนร้องเพลง เพราะฉะนั้นเวลาเรียนภาษาอังกฤษต้องทำเป็นว่าเราเรียนดนตรี เรียนร้องเพลงสบายๆนะครับ เพราะว่าฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกมากๆ พูดมากๆ ฟังมากๆ เราเชื่อว่าทุกบ้านมีคอมพิวเตอร์ มี อินเทอร์เน็ต มี ทีวี ระดับแนวหน้า สามารถที่จะดู UBC ดู โทรทัศน์ที่ให้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษได้ ใช้ให้เป็นประโยชน์ สิ่งเหล่านี้เราจ่ายตังค์ไปแล้ว เราต้องใช้ อย่ามัวห่วงเล่นเกมมาก เกมนั้นเล่นพอประมาณ แบ่งเวลาให้ดี แล้วเราทุกคนก็จะไม่ลืมภาษาอังกฤษนะครับ อย่าลืมภาษาอังกฤษคือทักษะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งไป ไม่ใช้เลย ไม่มีการพัฒนาเลย อีกไม่ช้าแล้วครับ พูดไม่ได้แล้ว ฟังไม่ออกแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว ฉะนั้นอยากให้นักเรียนทุกคนจำอันนี้ไว้ ให้ตลอด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะเรียนต่อที่นี่ หรือจะไปต่อไปในอนาคต ไปเรียนในมหาวิทยาลัย ก็จำไว้เสมอว่าทักษะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราต้องการเก่งภาษาอังกฤษ มองไปทางซ้ายก็ให้มองเป็นภาษาอังกฤษ มองไปทางขวาก็ให้มองเป็นภาษาอังกฤษ มองไปข้างหน้าก็มองเป็นภาษาอังกฤษ มองไปข้างหลังก็มองเป็นภาษาอังกฤษ หมายความว่าอะไร เห็นโต๊ะจะไปบอกว่าโต๊ะ ให้บอกว่า table นะครับ ก็คือ เห็นเป็นภาษาอังกฤษ ทุกอย่าง แล้วนักเรียนจะเก่ง ทักษะนี้ จะติดตัวนักเรียนไป และเป็นประโยชน์ต่อไป ในข้างหน้า ในการทำงานในการประกอบอาชีพ แล้วนักเรียนก็จะสอนให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคตได้จำคำพูดของพระเดอร์เอาไว้ให้ดีนะครับ ขอแม่พระองค์ปถัมภ์ของอัสสัมชัญศรีราชาอวยพระพรให้กับนักเรียนทุกคน อยู่กับจิตใจของนักเรียนให้มีจิตใจผ่องใส ต้องการพัฒนาตัวเองก้าวไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จเป็นที่รักของพ่อแม่